วงจรชีวิตของผีเสื้อหนอนมะนาวจะเริ่มต้นที่ผีเสื้อจับคู่ผสมพันธุ์ หลังจากนั้นแม่ผีเสื้อก็จะวางไข่ที่ต้นมะนาว ซึ่งเป็นพืชอาหารหลักของหนอนผีเสื้อมะนาว หลังจากผ่านไป 3 วันไข่ของหนอนผีเสื้อมะนาวก็จะเริ่มฟัก อาหารมื้อแรกของหนอนผีเสื้อก็คือเปลือกไข่ของมันนั่นเอง หลังจากนั้นหนอนผีเสื้อก็จะเริ่มกินใบมะนาวเป็นพืชอาหารหลัก วันนี้เป็นวันที่ 5 หนอนผีเสื้อมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนจากสีน้ำตาลอ่อนเป็นสีน้ำตาลแก่ วันที่ 7 หนอนผีเสื้อเริ่มลอกคราบ เปลี่ยนจากตัวสีน้ำตาลแก่ไปเป็นตัวสีเขียว วันที่ 11 หนอนผีเสื้อจะหยุดกินใบมะนาว และจะเดินไปเรื่อยๆเพื่อหาที่เข้าดักแด้ วันที่ 12 หลังจากที่หนอนผีเสื้อหาที่เข้าดักแด้ได้แล้ว มันก็จะทำใยเพื่อยึดตัวมันไว้กับวัตถุบางอย่าง เช่นกิ่งไม้หรือว่ากล่องพลาสติก และหลังจากนั้นก็จะเริ่มขับถ่ายของเหลวสีเขียวออกมา หลังจากที่มันขับถ่ายของเหลวเรียบร้อยแล้ว มันก็จะอยู่นิ่งๆ อยู่กับที่เป็นระยะเวลาประมาณ 1 วันเต็มๆเลยนะคะ โดยที่ไม่เคลื่อนหรือขยับไปไหนเลย ช่วงที่หนอนผีเสื้อเปลี่ยนเป็นดักแด้ มันจะสูดอากาศเข้าไปเพื่อให้ผิวหนังเก่าปริแล้วก็แตกออก หลังจากนั้นมันจะใช้กล้ามเนื้อขยับดันให้ผิวหนังเก่าค่อยๆเลื่อนและหลุดออกไป วันที่ 15 หนอนผีเสื้อเกือบทั้งหมดก็ได้กลายเป็นดักแด้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสีของดักแด้นั้นบางตัวก็เป็นสีเขียวหรือบางตัวก็เป็นสีส้มออกน้ำตาล วันนี้เป็นวันที่ 24 จะสังเกตว่าสีของดักแด้ได้เปลี่ยนเป็นสีใสเรียบร้อยแล้ว ซึ่งสามารถมองทะลุเห็นลายปีกของผีเสื้อด้านใน นั่นหมายความว่าผีเสื้อกำลังจะออกจากดักแด้ค่ะ ในช่วงเวลาที่ผีเสื้อออกจากดักแด้ เราไม่ควรที่จะเข้าไปรบกวนหรือไปยุ่งกับเขานะคะ เราควรที่จะปล่อยเขาไว้เงียบๆไปเลย เพราะว่าขั้นตอนการตากปีกเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญ ถ้าเราไปรบกวนเขาอาจจะทำให้การตากปีกของเขาเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบ จะทำให้ผีเสื้อปีกไม่สมบูรณ์และผีเสื้อไม่สามารถบินได้ค่ะ หลังจากผีเสื้อตากปีกเรียบร้อยแล้วพร้อมบินก็ได้เวลาที่จะปล่อยผีเสื้อกลับสู่ธรรมชาติแล้วนะคะ เราไม่ควรที่จะขังผีเสื้อไว้ในกรงเพราะผีเสื้อนั้นมีอายุสั้นนะคะ หลังจากที่ผีเสื้อออกจากดักแด้แล้ว เรามั่นใจว่าปีกน้องแข็งแรง สามารถบินสู่โลกภายนอกได้ สามารถบินหลบนกได้แล้ว เราก็ควรที่จะปล่อยน้องกลับสู่ธรรมชาติให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้ทำ วิดีโอเกี่ยวกับผีเสื้อต่อไปค่ะ